สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศกนกไพศวัสดิ์เลขที่ 18 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชยาพรสิงห์เขาค่ะ เลขที่ 39 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทนิตว่องย่องเลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจริยาจันทองค่ะกับเด็กชายนายจตุรพัฒน์ปานจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบค่ะ เลขที่ 1ค่ะ
ครับ ชวนครับ
วันนี้จะมาเรียนเรื่องหลักการบวกกันนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ มีเสื้อ 6 ตัวเป็นสีขาว 4 ตัว และสีฟ้า 2 ตัว มีกางเกง 5 ตัว สีขาว 1 ตัวและสีฟ้า 4 ตัว จะมีวิธีเลือกชุด 1 ชุดที่มีเสื้อและกางเกงสีเดียวกันได้ทั้งหมดกี่วิธีค่ะ วิธีทำกรณีที่ 1 ชุดสีฟ้า มี 2 กรณีนะคะ มาดูกรณีที่ 1 ค่ะ กรณีที่ 1 ค่ะ ชุดสีฟ้า 2คูณ4เท่ากับ8วิธีนะคะ เสื้อ กางเกง กรณีชุดสีขาว ที่ 2 ชุดสีขาว4คูณ1เท่ากับ4วิธีค่ะ เสื้อ กางเกง ดังนั้น จะมีวิธีเลือกชุด 1 ชุด 1 ชุด ที่มีเสื้อและกางเกงสีเดียวกัน เอา8มาบวกกับ4ค่ะ เท่ากับ12วิธี มาดูข้อที่2กันเลยค่ะ มีหนังสือแตกต่างกันกองหนึ่งเป็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์3เล่ม หนังสือเรียนภาษาอังกฤษ6เล่ม และหนังสือเรียนภาษาไทย4เล่ม หาจำนวนวิธีหยิบหนังสือ1เล่มจากกองนี้ กรณีที่1ค่ะ หยิบหนังสือคณิต3วิธี3วิธี กรณีที่2หยิบหนังสือภาษาอังกฤษ6วิธี 6 วิธี กรณีที่ 3 หยิบหนังสือภาษาไทย 4 วิธี ภาษาไทย 4 วิธี ดังนั้นจำนวนวิธี ที่หยิบหนังสือ หนึ่งเล่ม เอา 3 มาบวกกับ 6 เล่มมาบวกกับ 4 จะได้เท่ากับ 13 วิธีค่ะ
ค่ะ และต่อไปก็จะเป็นเรื่องหลักการคูณนะคะ เรามาดูข้อแรกกันดีกว่าค่ะ ในการรับสมัครพนักงาน 2 ตำแหน่ง เป็นพนักงานหญิง 1 ตำแหน่ง พนักงานชาย 1 ตำแหน่ง ถ้าผู้สมัครเป็นหญิง 4 คน เป็นชาย 5 คน จะมีจำนวนวิธีรับพนักงานแบบต่างๆ ได้กี่วิธี โดยให้เป็นหนึ่งกรณีนะคะ โอ้ เกินแต่กับ ผู้สมัครเป็นผู้หญิงนะคะ 4 คน แล้วก็ผู้ชาย 5 คน อันนี้จะเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็มาคูณกันนะคะ 4 คูณ 5 เป็น 20 แล้วก็ดังนั้นนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้อแรก เรามาดูข้อที่ 2 กันค่ะ โยนเหรียญสองเหรียญที่แตกต่างกัน พร้อมกับลูกเต๋าหนึ่งลูก หาจำนวนวิธีของผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ โดยเหรียญที่ 1 แล้วก็เหรียญ 2 แล้วก็เป็นลูกเต๋านะคะ โยนเหรียญครั้งที่ 1 จะเป็น 2 แล้วก็เหรียญครั้งที่ 2 นะคะ แล้วก็ไม่ หนึ่งลูกออกเท่าไหร่ ลูกเต๋าหนึ่งลูกนะคะ จะมีทั้งหมด6ด้าน เหรียญก็จะมี2ด้านนะคะ แล้วก็นำตัวเลขทั้งหมดนี้มาคูณกัน ก็จะเท่ากับ24วิธีนะคะ แล้วก็เรามาสรุปกันค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น สูตรของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะคะคือ Pn เลือก r เท่ากับ n fac ส่วน n ลบ r ทั้งหมด fac ค่ะ ข้อที่1นะคะ นักวิ่งแข่ง4คนวิ่งเข้าเส้นชัยในอันดับต่างๆกันได้ทั้งหมดกี่วิธี ไม่มีใครเสมอกันค่ะ ก็เป็น P เลือก 4 เป็น P 4 เลือก 4 นะคะ เท่ากับ 4 เราก็เขียนตามสูตรเลยนะคะ ก็เท่ากับ 4 ลบ 4 ก็เท่ากับ 0 นะคะ ก็จะเป็น 4 เฟกลบ 0 ค่ะ เราก็เขียนเลยนะคะ เฟกก็ได้แก่ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ค่ะ ก็ได้ทั้งหมด 24 วิธีนะคะ และก็ข้อต่อไปนะคะ จะสร้างจำนวน 4 หลักจากเลขโดด 2 4 6 8 9 ได้ทั้งหมดกี่จำนวน โดยแต่ละจำนวน นั้นต้องไม่มีเลขโดดใดในหลักใดซ้ำกันเลยนะคะ ก็จะเป็น เราก็เขียนตามสูตรนี้นะคะ คือ P เลขก็จะมี 1 2 3 4 5 ตัวนะคะ เราก็จะเขียน 5 แล้วก็เลือก 4 หลักค่ะ เพราะว่าเขาต้องการ 4 หลักนะคะ เราก็เขียน 4 ค่ะ ก็จะเป็นเท่ากับ เราก็เขียนตามสูตรเลยค่ะ 5 เฟกส่วน 5 ลบ 4 เท่า แล้วก็อย่าลืมใส่เฟกนะคะ ก็เท่ากับ 5 เฟก 5 ลบ 4 ก็เท่ากับ 1 ค่ะ อย่าลืมใส่เฟกนะคะ ก็ใส่เฟกเหมือนกัน และ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ เราไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็จะเขียนเป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเขียน 1 เฟกก็ได้นะคะ เพราะ 1 เฟกก็เท่ากับ 1 แบบ ถ้าใส่ก็คือมันก็จะเท่ากับ 1 ค่ะ ก็เท่ากับ 120 วิธีนะคะ เราก็ตอบว่า ดังนั้น จำนวน ที่ ได้ ก็คือ 120 วิธีค่ะ ขออภัยค่ะ มันต้องเป็น จำนวนที่ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนโอเคค่ะ มาเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ คือเรื่องอะไรคะนักเรียน
การจัดหมู่ค่ะ
โอเคค่ะ สูตรของการจัดหมู่คือ C N เลือก R นะคะ เท่ากับ N fac ส่วนด้วย N ลบ R fac แล้วก็ R fac นะคะ มาค่ะ ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ อ่านว่าอะไรคะนักเรียน ข้อสอบ 10 ข้อกำหนดให้เลือกทำ8ข้อ โอเคค่ะ จะมีวิธีเลือกทำข้อสอบได้กี่วิธี มาค่ะ จะเป็น C N คือตัวอะไรคะนักเรียนดูสูตรค่ะ N คืออะไรคะ เลือกคอยเลือกค่ะ 10 ตอนนี้มีข้อสอบ 10 ข้อค่ะ แล้วก็เลือกทำ8ข้อเท่ากับเป็น 10ไม่เอาขอโทษค่ะนักเรียน เป็น 10 เลือก8โอเคค่ะ เท่ากับ อะไรคะนักเรียน 10 fac ส่วนด้วย จะได้ 10ลบ8นะคะ อย่าลืมใส่วงเล็บให้น้องแล้วก็ factorial นะคะ แล้วก็เป็น8 fac ค่ะ เท่ากับ 10 fac คืออะไรคะนักเรียน 10คูณ9คูณ8แล้วก็ fac เลยนะคะ โอเคค่ะ อ๋อครูข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะคะนักเรียน ครูข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะคะ จะเป็น เรามาเขียนก่อนว่า 10 fac ส่วนด้วย 10ลบ8ได้เท่าไหร่คะลูก ได้2โอเคค่ะ แล้วก็8 fac นะคะ เท่ากับ 10 10 <laughs> ขอโทษนะคะครูขออนุญาตสอน 9 แล้วก็คูณ <laughs> 8 fac นะคะนักเรียน แล้วก็ ขีดเส้นได้ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน คูณ1นะคะ มี8 fac ด้วยนะคะ โอเค2 fac ก็คืออะไรคะ2คูณ1นะคะ ที่จริง1ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะเพราะ1ก็คือ1นะคะนักเรียน มาค่ะ เรามาตัดตัวกันได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เรามา หารกันเลย แล้วก็หารกันนะคะ เอานี้มาหารกัน10คูณ9แล้วก็หาร2ใช่ไหมคะ10คูณ9 10คูณ9จะได้90แล้วก็หารด้วย2เท่ากับ45วิธีครูเขียนไม่พอแล้วนะขอโทษนักเรียนด้วยนะคะข้อแรกก็เสร็จไปแล้วนะคะ ก็ให้ครูให้เวลาจดนะคะ โอเค ไหนนาธานีจดยัง เธอเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ หยุด เอาวิทยาพรหัวเราะอะไรอยู่ โอเค ไปข้อต่อไปเลยครูไม่รอแล้ว เดี๋ยวครูแค่แคปให้ โอเค มาข้อ 2 มีจุด 10 จุดนะคะ ที่ไม่มี3ที่จุด 10 จุดที่ไม่มี 3 จุดใดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน จะลากเส้นตรง เชื่อมจุดเหล่านี้ได้ทั้งหมดกี่เส้นคะนักเรียน อ่ะครูเฉลยเลยนะคะ จะลาก เส้น ตรง เชื่อม อ่ะครูอธิบายนะคะ ก็คือว่า 10 จุด ที่ไม่มี 3 จุดใดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ก็คือว่าเราจับจุดไป 10 จุดนะคะ เรามี 10 จุด และยังไงต่อครูไม่รู้ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนักเรียน <laughs> โอเคค่ะ ถือว่าข้อนี้ครูเฉลยไปนะคะว่าครูอธิบายไม่ถูก เท่ากับ 45 วิธี